สวัสดีครับพี่เข้มทางบอลมาแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาจัดทีเด็ดเน้นๆไปอีก 4 ตัวนะครับผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มของผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับผมเมื่อวานนะก็พลาดไปกับสิงห์บลูเชลซีคู่เดียวนะผมที่ครึ่งแรกจัดกันไป1-1นะผมและยิงตั้งแต่นาทีที่ 6 โอ้คิดว่าสูงมาแน่นอนรอยิ้มได้เลยนะครับเปล่าเลยนะครับผมไปจบที่สกอร์1-1 เท่าเดิมนะครับครึ่งหลังไม่มีประตูเลยแล้วก็ไปทางเอเวอร์ตันนะครับผมที่ฟื้นความตายจากมาได้นะผมก็ที่ว่าโดนนำ2-0ครึ่งหลังมาซัด3ลูกรวดนะครับผมก็ชนะไปได้3-2นั่นเองนะครับแล้วไปใน1คู่ก็เป็นเบอร์ลี่นะผมที่นำในช่วงท้ายเกมได้นะครับผมช่วงเวลาท้ายเกมครึ่งแรกนะก็ชนะไปได้นำไปได้ 1-0 แล้วก็มาโดนตีเสมอจบไปที่สกอร์1-1นะผมเมื่อวานก็ได้ยิ้ม2ตัวนะผมแต่เจ็บไป1ตัวนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้มาจัดให้เป็นบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ทั้งหมด4ตัวเลยนะผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากเข้ากลุ่มผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาได้เลยนะครับวันนี้ที่ผมจะจัดให้ก็เป็นคู่นี้เลยผมเป็นตีเปิดที่คู่แรกนะเวลา 01:45 นะผมเป็นโบฮีเมียนเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสลิโก้โรเวอร์นะโบฮีเมียนฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะ2เสมอ1แพ้ไป2ส่วนสลิโก้ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะแค่นัดเดียวเสมอไป2และแพ้ไป2นะมาดูสถิตินัดล่าสุดของทางโบฮีเมียนนะครับผมบุกไปเยือนดันดานะผมแพ้มา3-1แต่ฟอร์มในบ้านชนะ ยูนิเวอร์ซิตี้มา 3-0 แพ้ชามล็อกโรเวอร์และเสมอกับฟินฮาร์ฟถ้าแบบว่าพูดโดยรวมและฟอร์มในบ้านก็ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรขนาดนั้นกับการกับซิลิโก้โรเวอร์นะนัดล่าสุดนะเสมอกับเซนต์แมทริกมาแต่ฟอร์มไปเยือนของเขาแพ้ชามล็อกโรเวอร์นะแพ้เชลเบิร์นแล้วก็ชนะฟินฮาร์ฟและไปแพ้ดันดาก็เท่ากับว่าฟอร์มไปเยือนของซิลิโก้4นัดหลังสุดก็คือแพ้ไปถึง3และชนะแค่นัดเดียวนะมาดูลำดับนิดนึงนะครับผมลำดับของซิลิโก้โรเวอร์ตอนนี้อยู่ลำดับที่5นะส่วนโบฮีเมียนอยู่ลำดับที่6ก็คะแนนห่างกันอยู่2คะแนนนะแต่ว่าถ้าอย่างสลิโก้ชนะนัดนี้ก็ไม่ได้ไปแซงเซนต์แพทริกนะครับผมเพราะว่าห่างกันถึงอยู่4คะแนนนะก็มีโอกาสแค่ว่าได้ลุ้นกันนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของทางโบฮีเมียนที่1 7นัดชนะไป2เสมอ3แพ้2นะก็ถือว่ายังเน้นไปทางที่เสมอส่วนใหญ่กับกันกับซิลิโก้โรเวอร์ฟอร์มไปเยือนก็ถือว่าแอบดูดีนิดนึงนะผมชนะ3เสมอ2แพ้ไป3นะเก็บได้11คะแนนเลยนะครับผมเก็บได้เข้ากับชามล็อกโรเวอร์และเชลเบอร์เลยนัดนี้ผมเลยมองว่าฟอร์มซิลิโก้โรเวอร์ก็ไม่ได้ดูขี้เหร่อะไรขนาดนั้น กับฟอร์มที่ว่าไม่โดดเด่นในบ้านของทางโบฮีเมียนนะผมเลยนัดนี้ผมเลยมองว่าซิลิโก้โรเวอร์นะครับผมไปเยือนยังไงก็ต้องคว้าชัยมาได้นะผมและเปิดมาตอนแรกเปิดมาครึ่งตอนนี้เหลือปอนะครับผม มันก็บ่งบอกมาอยู่แล้วนะผมนัดนี้ผมเลยจิ้มไปที่สลิโก้โรเวอร์คว้าชัยไปได้แน่นอนนะครับผมแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจะจัดให้นะผมเป็นเดอร์ลี่ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดันดางนะผมเดอร์ลี่ฟอร์มพัฒนาหลังสุดนะชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนดันดางฟอร์มพัฒนาหลังสุดถือว่าดูดีมากแพ้แค่นัดเดียวเสมอไป1และชนะไปถึง3มาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทางเดอร์ลี่ซิตี้นะผมก่อนหน้านั้นไปเยือนชามล็อกโรเวอร์นะผมแพ้มา 1-0 นะแต่ว่ามาดูฟอร์มในบ้านของเขานะเสมอเซนต์แพทริกเสมอโบฮีเมียนนะครับผมแล้วก็ชนะยูนิเวอร์ซิตี้มาถึง7-1กลับกันนะครับผมกับทางดันดังนะผมนัดล่าสุดก็โชว์ฟอร์มโหดกดโบฮีเมียนไปถึง3-1ไปเยือน ยูนิเวิร์สก็เสมอ 2-2 นะผมไปเยือนชามล็อกโลเวอร์แพ้ 1-0 และไปเยือนเซนต์แพทริกจบที่เสมอนะผมฟอร์มไปเยือนก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นเลยนะครับผมตอนนี้นะผม2ทีมนี้อยู่อันดับที่2และอันดับที่3จะเป็นเดอร์รี่อยู่อันดับที่2นะ16 นัดชนะ 9 เสมอ 5 แพ้ไปแค่ 2 นัดกลับกันกับดันดังแบบเตะ 15 นัดชนะ 6 เสมอ 7 แพ้ไป 2 นัดเหมือนกันถือว่าฟอร์มโดดเด่นทั้งคู่นะครับผมแต่คะแนนห่างกันถึง 7 คะแนนแต่เป็นทางดันดังนะผมที่เตะน้อยกว่าถึง 1 นัดนะครับมาดูฟอร์มในบ้านของทางเดอร์รี่นะผม8 นัดของเขาชนะ 4 เสมอ 3 แพ้แค่นัดเดียวนะครับผมเก็บได้ 15 คะแนนกลับกันกับดันดังนะผม 7 นัดยังไม่ชนะใครเลยเสมอไป 5 แพ้ไป 2 นะครับผมนัดนี้นะผมถ้าพูดโดยรวมแล้วก็ฟอร์มของเดอร์รี่นะผมแอบมีดีกว่านิดนึงนะเพราะว่าในบ้านเขาดูแข็งแกร่งนะผมเพราะชนะไปเยอะด้วยนัดนี้ผมเลยมองว่าเดอร์รี่ไม่น่าพลาดนะผมจิ้มไปที่เดอร์รี่ซิตี้ได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นคู่นี้เลยนะผมดอเกด้าเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของฟินฮาร์ฟดอเกด้ากับฟินฮาร์ฟผมถือว่าฟอร์มแย่ทั้งคู่คือแพ้มา 4 นัดเลยนะครับผมแล้วก็เป็นทางฟินฮาร์ฟชนะ 1 แล้วก็ดอเกด้าเสมอ 1 นะครับผมก็ถือว่าฟอร์ม drop กันทั้งคู่เลยนะครับมาดูฟอร์มนัดล่าสุดของทางดอเกด้านิดนึงนะครับผมดอเกด้าเพิ่งพ่ายกับเชลเบิร์นมาก่อนนั้นแพ้เซนต์แพทริกนะครับผมฟอร์มในบ้านเสมอเดอร์รี่เสมอโบฮีเมียนนะครับผมแล้วก็ชนะดันดังมาได้แต่ฟอร์มในบ้านเขายังไม่ได้ดูขี้เหร่เลยขนาดนั้นนะครับผมกลับกันกับฟินฮาร์ฟนะผมที่ปีนี้ดู drop ลงไปมากครับผมก็แพ้ยูนิเวอร์ซิตี้นะผมหรือดับลินนะครับผมก็แพ้มา 1-0 นะบุกไปเยือนชามล็อกก็แพ้ 3-1 บุกไปเยือนเซนต์แพทริกแพ้มานะครับผมบุกไปเยือนโบฮีเมียนเสมอและบุกไปเยือน เชลเบิร์นชนะมาได้ 3-0 นะผมก็ดูแล้วมันเหมือนแบบบอลที่รู้สึกว่าพลิกผันกันอย่างหนักมากนะสำหรับคู่อย่างฟินฮาร์ฟอย่างเงี้ยฟินฮาร์ฟปีนี้นะผมก็คือ 15 นัดของเขาชนะได้แค่ 2 เสมอ 4 แพ้ไป 9 ส่วนทาง ดอเกด้า 15 นัดชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ไป 8 นะผมพูดถึงแล้วฟอร์มโดยรวมก็ดูแย่ทั้งคู่นะครับผมแต่ 2 ทีมนี้ดูหลักๆแล้วนะครับผมก็จบกันไม่ค่อยไหวนะครับผมนัดนี้ผมเลยมองว่าถ้าให้มองจริงๆผมยังแอบมองไปที่ว่าเจ้าบ้านแอบมีดีกว่าอยู่นิดนึงนะผมฟินฮาร์ฟไม่น่าผงาดอะไรได้ขนาดนั้นนะครับผมนัดนี้ผมมองไปได้เลยนะครับผมที่ดอเกด้านะครับผม แล้วเราไปดูอีกหนึ่งคู่นะครับผมเป็นเซนต์แพทริกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชลเบิร์นนะครับผมเซนต์แพทริกฟอร์ม5นัดชนะ2เสมอ2แพ้ไป1ส่วนเชลเบิร์นฟอร์ม5นัดชนะ2แพ้ไป3นะมาดูนัดล่าสุดของทางเซนต์แพทริกนะผมบุกไปเยือนซิลิโก้ก็จบ 1-1 บุกไปเยือนเดอร์รี่ก็จบ 0-0 นะแต่ฟอร์มในบ้านเขาแพ้เดอร์รี่ถึง 4-0 ชนะฟินฮาร์ฟ 2-0 และเสมอดันดาร์กเสมอดอกเกด้า ชนะดับลินนะครับผมก็ถือว่าชนะไป2เสมอไป2แพ้ไป1ก็ยังไม่ได้ว่าขี้เหร่เลยขนาดนั้นนะครับผมส่วนทางเชลเบิร์นนัดล่าสุดก็ชนะดอเกด้ามาได้แต่ฟอร์มไปเยือนของเขานะครับผมฟอร์มไปเยือนแพ้ฟินฮาร์ฟไปเยือนแพ้ดันดาร์กนะผมไปเยือนชนะเดอร์รี่ 2-1 ก็คือบอลไอร์แลนด์ปีนี้นะผมถือว่าไปยากนิดนึงนะผมเพราะว่าทีมเล็กก็สู้ทีมใหญ่ได้ทีมใหญ่ก็คือเป็นบอลที่ว่าพลิกผันกันบ่อยมากนะครับ มาดูเซนต์แพทริกนัด ลำดับนิดนึงนะครับผมก็ 16 นัดของเขาชนะไป 7 เสมอ 4 แพ้ไป 5 เก็บได้ 25 คะแนนนะผมแต้มเท่าดันดาร์กนะก็คืออยู่อันดับที่ 4 แต่แต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียดันดาร์กดีกว่ากลับกันกับเชลเบิร์น 15 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ไป 7 อยู่อันดับที่ 7 นะผมเก็บได้ 18 คะแนนชนะนัดนี้นะผมโดด ขึ้นไปแทงอันดับที่ 6 นะครับผมถ้าให้มองคู่นี้นะครับผมบอกว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้สูงมากที่สุดนะครับผมพูดได้เลยว่าสกอร์สูงแน่นอนสำหรับคู่นี้ครับเปิดสูงมา 2 ลูกควบนะผมว่ายังไงก็ยิงถึงจิ้มไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับผม วันนี้ผมก็จับไปให้แล้วนะผม4ตัวนะผมแต่อย่าลืมใครอยากเข้ากลุ่มของผมกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม